แต่อย่างที่บอกค่ะว่าแต่ละคนไม่ได้เข้าไปอยู่กับข้อมูลอย่างที่ฮั่น
ใช่
หาข้อมูลยังไงก็ตามพี่ว่าจิตแพทย์ยังเป็นทางเลือกอันดับหนึ่ง
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
อยู่นะ
ใช่ครับ
คะเพราะอย่างน้อยบางคนอาจจะนี่เขาเป็นเริ่มต้นค่ะเขาไม่ได้เป็นถึงขั้นรุนแรงจนกระทั่งรู้สึกว่าสูญเสียการควบคุมตัวเองจนกระทั่งรู้สึกว่าฉันจะต้องมีการฆ่าตัวตายเป็นที่ตั้ง
อืม
เพราะบางครั้งมันต้องอาศัยเรื่องของการใช้ยาซึ่งยา
ครับ
ใช่
เนี่ยคุณหมอต้องเป็นคนสั่งให้
เรื่องการปรับสารเคมี
ครับ
ใช่ค่ะ
อืม
ใช่ครับ
แล้วตรงนั้นคือสองคนจับมือแล้วแก้ปัญหากันยังไงอะ
แต่ค่ะ ค่ะ
คุยกันครับ
ใช่
ผมคุยเลยว่าผมไม่เคยเปิดมุมที่มันอ่อนแอให้ใครเห็นผมก็คิดว่าสิ่งนี้กำลัง
อืม
challenge ตัวเองอยู่ รวมถึงวันนี้ที่พูดเพราะว่าผมก็บอกเลยว่าเขายังถามผมว่าโอเคใช่ไหมที่จะพูดอะไรเงี้ยผมบอกว่าไม่เป็นไรเพราะผมรู้สึกว่าถ้ามันเป็นการแชร์สิ่งนี้ออกไปแล้วมันเป็นเรื่องดีกับคนอื่นน่ะ
ค่ะค่ะ
อืม
ผมว่ามันก็ดีแล้วผมต้องผ่านมันให้ได้แล้วก็เหมือนคุยกับเขาแล้วก็บอกเขาว่าเฮ้ยเรามีปัญหาแบบนี้
ค่ะ
เราด้านนี้เราไม่ perfect อ่ะด้านนี้เราอ่อนแอนะแล้วเขาก็เหมือนรับฟังแล้วเขาก็ได้รู้ แล้วผมว่าการที่เขาไม่ได้พูดอะไรอะครับบางทีมัน การกระทำเขาอะครับพี่จีเขาเป็นคนไม่ค่อยพูดเวลาเราอยู่ด้วยกันแต่ว่าเขาเป็นคนทำ มันทำให้การกระทำของเขามันสอนผมเองโดยอัตโนมัติจริงๆแล้วเราได้เกิดมาเราควรจะภูมิใจกับตัวเราเองถึงแม้ว่าคนจะเคยจดจำผมในวันที่แบบโอ้โหฮั่นที่แบบว่ามีซิกแพคเต้นนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ผมไปติดอยู่กับอดีตเยอะ
อืม
จนลืมมองว่าสิ่งที่มีคุณค่าในปัจจุบันน่ะ มันคือวันนี้ผมมีเขา
ค่ะ
วันนี้ผมยังมานั่งตรงนี้ได้ทำงานกับพี่ชอพี่อ้อยพี่อ๋องอะไรเงี้ยกับพี่ๆทีมงานทุกคน
อืม อืม
ค่ะ
ผมว่าเรื่องพวกนี้คือ เราต้องเห็นคุณค่าของมันด้วยโลกที่มันหมุนเร็วมากแล้วเราหมุนเร็วตามโลกเราจะเสียความเป็นตัวตนของเราไป
ถูก
ค่ะค่ะผ่านโจทย์ที่ยากที่สุดกันมาแล้วถึงวันนี้มีอะไรอยากบอกกันและกันบ้าง
ครับ
อืม
คะ
ผมก็นึกไม่ออกว่าถ้าชีวิตนี้ถ้าไม่มีเขาอะไรเงี้ยผมเคยพูดกับเขาด้วยว่าผมไม่เคยมีภาพว่าตัวเองจะมีครอบครัว ผมไม่เคยมีภาพว่าตัวเองจะมีแฟนรู้สึกว่าผมดูแลใครไม่ได้แต่วันนี้ผมรู้สึกว่า ผมใช้ชีวิตแบบมีเป้าหมายมากขึ้นเพราะว่าเขา ผม ไม่ได้ใช้ชีวิตแบบลอยๆอ่ะพี่ผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันมี จุดยึดเหนี่ยวมันมีความฝันที่เราต้องไปมันมีเรื่องที่เราต้องทำมันมีคนที่เราอยากให้เขามีความสุขในทุกวัน
ค่ะ
ก็รู้สึกว่าการตื่นมาในทุกวันมันมีคุณค่า
ค่ะ
ครับ
จียอนนะคะมีอะไรอยากจะบอกฮั่นคะ
ค่ะ หนูอยากให้เขามีความสุขหนูกับเขาก็คือแบบผ่านอะไรที่มันแบบยากๆมาแล้วก็เลยแบบ ก็จงอย่าลืมว่า ไม่ได้อยู่คนเดียวไม่ได้อยู่โดดเดี่ยวก็คือแบบหนูก็จะอยู่กับ พี่ฮันตลอดแล้วก็ตอนนี้ก็มีอูยูด้วยเราก็จะ เดินไปด้วยกันค่ะ
น่ารักจัง